มีหลายคนทักครูเข้ามานะคะ ว่าอยากให้ครูช่วยสอนแต่งหน้าลุคปากแดงเพราะว่าเห็นครูทาปากแดงบ่อยนะคะ แต่ว่าตัวเองอ่ะไม่กล้าแต่งกลัวเยอะเกินไป กลัวดูมีอายุครูก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆ ก็คือ ปากแดงยังไงให้เอาอยู่ค่ะ ก็อันนี้ครูบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแรกเลยก็คืออุ๊ยเคลอะเชียจะลง cushion นะคะครูใช้สี Honey ค่ะ เป็นสีที่เข้มกว่าผิวครูนะคะ เอาไว้ลงกรอบหน้าก็คือแบบไม่ต้องมาเสียเวลา shading แล้วเราก็มีกรอบหน้าในตัวเลยค่ะ เข้มกว่าผิวครูนิดนึงค่ะ ข้อดีของการใช้สีเข้มก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงกระเนี่ยช่วงกรอบหน้าค่ะ มันก็จะปิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือสีเข้มมันปิดสีเข้มได้ง่ายนั่นเอง กับประมาณแบบครูเนี่ยใช้ cushion ก็ปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่หนาด้วย ครูจะใช้สีเข้มลงที่กรอบหน้าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโอเค สีแตกต่างกันแล้วนะคะ สีที่หนึ่งกรอบหน้าครูเสร็จแล้วเห็นไหมคะกระครูหายไปเลยค่ะ อย่างรวดเร็ว แล้วครูก็จะใช้สีวานิลานะคะ ซึ่งเป็นสีผิวของครูเนี่ยแหละค่ะ ลงบริเวณเนี้ยค่ะ ตรงกลางหน้านะ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ หน้าเราเนี่ยพุ่งออกมามีมิตินะคะ ตรงกลางนะคะ ก็เหมือนเราใส่สีสว่างก็คือไฮไลท์นะคะ cushion ของ Tiny เนี่ยปกปิดปานกลางนะคะ ซึ่งมันจะไม่ไปเน้นริ้วรอยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชุ่มชื้นแล้วก็เติมน้ำให้ผิวเนี่ยค่ะ ผิวครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะปากแดงดังนั้นเนี่ยเราจะเบาแก้มนะคะ ตาเนี่ยแทบจะไม่แต่งเลยนะคะ blush เนี่ยครูใช้ของ Rare Beauty นะคะ สีชื่อจอยค่ะ ลงแค่เบาๆนะคะ เบาๆให้แบบหน้าเราเหมือนพอมีสีนะคะ แก้มควรจะน้อย เพราะวันนี้เราจะให้ปากเป็นตัวเอกค่ะครูก็ใช้แป้งฝุ่น Tiny นะคะ แป้งฝุ่น Tiny เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ มีไมครอนที่ละเอียดมากนะคะ แค่ สิบ ไมครอน บางเบาหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่เน้นริ้วรอยนะคะ หลังจากผิวกับแก้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเติมคิ้วทีนี้วันนี้เราจะทาปากแดงใช่ไหมคะ คิ้วเราอย่าเข้มมากค่ะ ไม่งั้นจะทำให้หน้าดุได้ เติมหัวคิ้วให้มัน balance คือให้มันใหญ่ไปเล็กนะคะ คิ้วก็จะดูสมส่วนสวยงาม เอามาสคาร่าที่แบบใกล้จะหมดนะคะ มาปัดหัว จะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้น ใครรู้สึกว่าตายังโล้นๆอยากให้ตาชัดเนี่ยก็เติม liner นะคะ นิดนึงค่ะ ครูจะเติมแค่หางนะคะอายไลเนอร์ของเคสหัวเล็กนะคะ อันนี้วันนี้ครูใช้สีน้ำตาล เติมแค่หางนะคะ ข้างนี้ไม่มีนะคะ จะหางยาวหางสั้นแล้วแต่เราชอบเลยค่ะทำให้ตาเราดูยาวขึ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นแดงที่สามารถเบลอได้นะคะ ใครเห็นครูทาปากแดงก็คือสีนี้เลยนะคะ ซึ่งของ Tiny กำลังจะออกเร็วๆนี้นะคะ สีบนหน้าเราเนี่ยมีสามส่วนค่ะ ก็คือตาแก้มปาก วันนี้เราจะทาปากแดงก็ให้ปากเป็นตัวเอก drop ตาลงค่ะ drop แก้มลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ปากเด่นแค่นี้มันก็ดูไม่แก่นะคะ แล้วก็ไม่เยอะไม่ดุเกินไปค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะทาปากแดงแต่ไม่กล้านะคะ ลิปแดงครูเปาค่ะ รอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย